สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อธิบาย ระบบ เดินหน้าถอยหลังนะครับผม และระบบเลี้ยวครับ ส่วนระบบ เดินหน้าครับผมก็จะเป็น ตึงสายพานนะครับ ให้มันตึงทั้งสองด้านนะครับผม ถึงจะเดินหน้าครับ หลังก็เหมือนกันครับ ตึงทั้งสองสายพานทั้งสองเส้นนะครับ ก็จะถอยหลังนะครับ ส่วน ตัวนี้เพลาก็ จะมีสองตัวนะครับ เพลาเดินหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดินหน้า ส่วนตัวนี้จะเป็นเพลาถอยหลังนะครับผมสเตอร์จะอยู่บนโซ่ข้างบนนะครับผม มันก็จะทำหน้าที่ เป็นถอยหลังนะครับผม สายพานตึงครับผมก็จะไปขับ เพลาตัวล่างครับผมทำให้ล้อหมุนนะครับผม ส่วนระบบเลี้ยวครับผมก็ตึงข้างหนึ่งครับผม อีกข้างหนึ่งก็ตึงเหมือนกันครับ แต่ไม่ตึงมากทำให้ ล้อข้างหนึ่งหยุดหมุนนะครับผม ถ้าจะให้ดีก็ ตึงข้างหนึ่งครับผม ก็ใส่เบรกครับผม ก็ใส่เบรกทั้งสองด้านนะครับ เวลาเลี้ยวก็ ตึงข้างหนึ่งครับผม ก็เบรก ข้างหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตระบบของผมให้ดูนะครับ ก็ติดเครื่องก่อนนะครับ ก็ใส่เกียร์นะครับ เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ครับ เกียร์หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ระบบเดินหน้าถอยหลัง ระบบเลี้ยวนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ